อ่าสวัสดีครับ วันนี้ผมแวะมาทำคลิปสั้นๆเนาะ คือกิจกรรมชายหาดมันก็จะจบแล้วเนาะ เพราะว่าวันนี้มันวันสุดท้ายแล้วเนาะ ทีนี้บางที อ่า ตอนที่เราเหลือตั๋วเนี่ย เราไม่รู้เราจะแลกอะไรดีเนาะ อันนี้พอดีผม ก็เหลือตั๋วอยู่ส่วนหนึ่งแล้วผมก็ เอ๊ะ ผมจะแลกอะไรดีถึงจะเหลือตั๋วน้อยที่สุดเนาะ คือเรียกว่าใช้ตั๋วคุ้มสุดโดยที่เรา เราไม่ได้จำเป็นจะต้องแลก ของที่จำเป็น เพราะว่าของที่จำเป็นเราเตรียมไว้พอแล้วเนาะ อย่างเช่นหินแดงเรามีพอแล้ว แล้วก็ตั๋วเราก็มีพอแล้ว เราจะแลกยังไงให้ให้มันเหลือเศษตั๋วน้อยที่สุดเนาะ อันนี้ผมก็ทำตัวอย่างวิธีคิดเนาะ <coughs> ทางคอลัมน์นี้ก็คือ การจะใช้ตั๋วแลกหินแดงเนาะ มันก็จะถ้าไม่ได้หินแดงอะไรก็ศูนย์ หกสิบ ร้อยยี่สิบขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ จนถึงหกร้อยเนาะ แล้วก็ ทางแถวมาเนี่ยก็จะเป็นการใช้ตั๋วแลก อ่า ตั๋วกาชาเนาะ ก็ใบละครั้งละยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเนาะ เราก็ทำเป็นตารางเนี่ย อย่างเงี้ย แล้วก็เอาสองค่า เนี้ยบวกกันเป็น เป็นช่อง อย่างแปดสิบห้านี่ก็คือ อ่า ใช้ แลกหินแดงครั้งหนึ่งคือหกสิบ ใช้ แลกตั๋วกาชาครั้งหนึ่ง อีกยี่สิบห้ารวมเป็นแปดสิบห้าเนาะ เราก็ เราก็จะได้ทุก คอมบิเนชัน ของการ อ่า แลกของสองอย่างเนี้ย ทีนี้เรามีตั๋วเท่าไหร่ สมมติว่าเรามีตั๋ว เหลืออยู่ สี่ร้อยสี่สิบสี่ เนาะ เราจะแลกยังไงเหลือเศษคุ้ม อ่า น้อยสุด แล้วก็ ไป ไปดูในตาราง อย่างเช่นดู ดูในแถวนี้ก่อน มี สี่ร้อยสี่สิบสี่ ใช่ไหม อันไหนที่มัน แลกได้ไกลสุดก็คืออันนี้ใช่ไหม สี่ร้อยยี่สิบห้า เพราะ สี่ร้อยห้าสิบ มันแลกไม่ได้ใช่ป่ะ ก็คือ อ่า แลก ตั๋วกาชาอย่างเดียว สี่ร้อยยี่สิบห้า ไม่รู้กี่โลก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าคือ สี่ร้อย ใช้ สี่ร้อยยี่สิบห้า แล้วก็ไม่แลกหินแดง แต่ถ้าเกิดสมมุติเราแลกหินแดงครั้งหนึ่ง อ่า ก็จะเป็นอันนี้เนาะ สี่ร้อยสามสิบห้า เพราะ สี่ร้อยหกสิบ มันตั๋วเราไม่พอ ใช่ไหม แลกหินแดงครั้งหนึ่ง แล้วก็แลก ไอ้นี่อีก สามร้อยเจ็ดสิบห้า <coughs> แล้วก็ อ่า คือถ้าเกิดเราไม่ทำการคำนวณเราก็มานั่งดูก็ได้ว่าช่องไหนมันน้อยที่สุด แต่ว่าถ้าเกิดเรา ใช้พวก Spreadsheet พวก Google Sheet หรือ Excel อ่ะ เราก็ไปทำ Lookup ได้เลยว่า เออเลขไหนมันน้อยที่สุดที่ใกล้เคียงกับจำนวนตั๋วที่เรามีเนาะ อย่างนี้เราก็จะเห็นว่า อันนี้ใกล้สุดเนาะ สี่ร้อยสี่สิบ ก็คือ แลก หินแดงไป สี่ครั้งใช้ สองร้อยยี่สิบ แล้วก็แลกไอ้นี่อีก สองร้อย แปดครั้ง สองร้อย คือ สี่ร้อยสี่สิบ มันก็จะเหลือเศษตั๋วแค่ สี่อัน เนาะ <coughs> ก็ มันก็จะช่วยเราว่า เฮ้ย ทำแบบนี้เนี่ย เหลือเศษตั๋วแค่สี่ แล้วก็เอาไอ้อันนี้ก็คือ เศษตั๋วเนาะ เหลือคือเอา สี่ร้อยสี่สิบสี่ ลบ สี่ร้อยสี่สิบ เหลือ สี่ เนาะ ไอ้ spreadsheet นี่มันก็จะช่วยเราว่า เฮ้ย จะใช้ ยังไงให้มันเหลือเศษน้อยสุด สมมติผมเปลี่ยนใหม่เป็น ห้าร้อย ห้าสิบห้า เงี้ย ก็เป็น ห้าร้อยห้าสิบ เหลือ ห้า อันนี้ ห้าร้อยห้าสิบห้า ทำแบบนี้เหลือศูนย์เลย นะ ก็คือ แลกไอ้นี่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า บวกกับ แลกไอ้นี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ จะใช้ ห้าร้อยห้าสิบห้า พอดี เห็นไหม สามเจ็ดห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย หรือจะแลกแบบนี้ก็ได้ <coughs> สี่ร้อยแปดสิบ บวก เจ็ดสิบห้า เนี่ย เจ็ดสิบห้า ใช่ไหม กับ สี่ร้อยแปดสิบ อันนี้ อ่า เดี๋ยวผมลิงก์ลิงก์ทิ้งลิงก์ Google Sheet นี้ไว้ให้เนาะ ใคร ใครอยากจะใช้ก็ไป กดลิงก์ไปดูแล้วก็ ก๊อปไปเป็นของตัวเองเนาะ แล้วค่อยมาแก้คอลัมน์นี้เนี่ย เพราะว่าที่ผมแชร์ไว้เนี่ย มันมาแก้ไม่ได้เนาะ ถ้าใครไม่รู้จะ จะก๊อปอะไรยังไงก็ ใช้วิธีไล่เลขในตารางเอาแล้วกัน มันก็ทำเลขตัวอย่างไว้ อาจจะไม่เยอะมากนะ แต่มันก็พอดูได้ระดับหนึ่งเนาะ หรือเราจะลองแลกสุ่มๆเองก็ได้ อาจจะเหลือเยอะหน่อย ไม่ค่อยคุ้มก็ได้ แล้วแต่ละกัน แต่ผมให้เป็นไอเดียว่าถ้าเกิดอยากจะใช้ก็ก๊อป ก๊อป เอ่อ ชีตนี้ไปเนาะ กดลิงก์แล้วก็ก๊อปชีตไป แล้วก็ ไปแก้เลขเอาเอง เราเหลือ ตั๋วอยู่เท่าไหร่ ก็ใส่ไปแล้วก็ดูว่าอันไหนเหลือน้อย แล้วก็ไปไล่ดูในตารางว่าซื้ออะไรเท่าไหร่เนาะ <coughs> อันนี้ก็ ชีตมันก็มี ผมก็ไม่ได้ลบอันอื่นทิ้งเนาะ ก็มีไอ กิจกรรมเนาะว่ามันมีอะไรเป็นข้อมูลอาจจะเก็บไว้ใช้ครั้งถัดไปได้เนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น เอ่อ ประเมินว่าใช้เพชรเท่าไหร่ ในการ สุ่มกาชา แต่อันนี้คือผมข้อมูลผมผมใช้ อ่ ค่าที่อาจจะไม่เหมือนข้อมูลที่คนอื่นเคยเห็นเนาะผมใช้ การประมาณได้ว่าหกสิบครั้งออกหนึ่งครั้งเนาะโดยเฉลี่ย วิธีใช้ก็มานั่งแก้เนาะว่ามีตั๋วอยู่เท่าไหร่มี เพชรอยู่เท่าไหร่ เนาะแล้วก็ไปดูว่ามันศูนย์ตรงไหนอย่างเช่นอันนี้มี มี ตั๋วอยู่สี่สิบเนาะแล้วก็มี เพชรอยู่ สี่หมื่นสี่พัน ถามว่ามันจะไปจบที่ไหน ก็ดู บรรทัดสุดท้ายที่ตรงนี้มันเหลือ เกินศูนย์เนาะ ก็คือน่าจะกดได้สองร้อยสามสิบโล ซึ่งอาจะได้เศษมาห้าร้อยเศษ แล้วก็น่าจะเป็นสองดาว อะไรอย่างเงี้ย <coughs> หรือว่าเรามี แปดสิบเนี้ย แล้วก็ สี่หมื่นสี่พัน มันก็จะไปจบไกลขึ้นเนาะ ก็มันจะมาจบที่ตรงนี้เนาะ สองร้อยเจ็ดสิบโล แล้วก็ได้หกร้อยเศษยังเป็นสองดาวอยู่ แล้วตารางนี้มันก็ทำไม่สุดนะคือมันทำถึงแค่หกร้อยเนาะ แต่ว่าถ้า ไม่คิดอะไรเราอยากดูแต่เพชรอย่างเดียวก็ใส่ศูนย์ไปทั้งคู่แล้วเราก็ดูว่า อ่า ที่จุดไหนมันใช้เพชรเท่าไหร่อย่างเงี้ยมันจะบอกได้ ก็จะบอกได้ประมาณว่าหนึ่งดาวใช้เพชรอ่า สองหมื่นหนึ่ง ลบสองหมื่นหนึ่งก็คือใช้เพชรสองหมื่นหนึ่งนะเพราะว่า มันไม่มีตั๋วแต่ว่ามันได้ตั๋วคืนมา จากตอนที่ยี่สิบ สิบอันเนาะ ก็ใช้เพชรสองหมื่นหนึ่ง สองดาวก็ใช้เพชรสี่หมื่นสอง ส่วนสามดาวก็ใช้เจ็ดหมื่นสอง สี่ดาวก็ใช้เพชรแสนกว่าๆนิดๆแสนสองพันเนาะ ส่วนห้าดาวก็ แสนสี่หมื่นสี่พัน อันนี้ผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้มองว่า เรทมันฟิกนะ แต่ผมใช้ค่าเฉลี่ยว่าหกสิบโลเนี่ยควรจะมันควรจะได้ เศษมาหนึ่งหนึ่งครั้งเนาะ โอเคใคร <coughs> ใครอยาก จะก๊อปไปใช้ก็ ก๊อปไปแล้วกันนะ ก็มีอันนี้แหละ ตั๋วแล้วก็ อันนี้ก็เป็นข้อมูลคร่าวๆเวลาเราเปิดกาชาเนาะ แล้วก็ อันนี้มันเป็นกิจกรรมแมวที่ผมเก็บสถิติไว้ผมไม่ลบแล้วกัน ก็มีตัวอย่างตัวละครอยู่นิดหน่อยก็จะดูว่ามันได้ผลรวมกี่เปอร์เซ็นต์ โอเคเนาะคลิปนี้ก็ เอา เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ